สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย จากเสียงหยังเสียงยาโลดจุเพิ่นขึ้นมาสองคนจุเพิ่นนกแก้วกับนกคนทองเถียงกันบาดนี้อ้าว
เสียงจังสิหูเดี๋ยวไปพักงานเลยหูนี่
อืม
เพิ่นเพิ่นได้มานอนน้ำมือหนึ่งโอ้ สบายหูไปหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็ขึ้นมาห่วย
ทางเฮาสบายหูไปทางงานข้างเขาได้อยู่เถียงนา จากอิหยังโลดทางนั้นก็บึมบั่ม บึมบั่มอยู่ทำสู่ศึกกัน
ไปไปสะอันกระตาเครื่องย่ายบ่
แล้วก็ไปสะหยังเมื่อวานเสียงกลุ่มกำกลุ่มบำอยู่
ได้ยินได้ยินเสียงว่าว <laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่าปองแบบนี้นิดเดียวก็บ่ได้
อืมพูดนะสบายดีปะลูก
เขาก็ สวัสดีป่าลุงป่าลุง
อ่ะสบายดีมาหากันสบายดี
เอาไหม เอาไหม
สวัสดีป่าลุงสวัสดีค่ะ
เลย
มาอยู่น้ำพอดาวลงไปเลยก็ไปสะน้อยหนึ่งก็บ่ได้บ่
สวัสดีป่าลุง
อ่ะทุจ้า
สบายดีเธอไม่ตัวไหนเราหันสวัสดีป่าลุง
ทุจ้า สบายดี สบายด
สวัสดีตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยเติมเตี้ยม
ี อาตีน้อย
ติ่งไอติ่ง
อาตีน้อยเลย
อันนี้น้อย อันนี้น้อยน้อย
อยู่กับแม่จ๋า ผู้ผู้อยากปืนไปหาเขาบัดนี้อ้าว
อืม
อาบืนบืนอาบืนอาบืน
กินข้าวแรงก็ได้เมนูนี่แหละพี่น้องผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
จิกับจีนางสองเส้นนั่นเฮาว่าสิอยากปานนี้แข็งแล้วพี่น้องกินบ่ได้แล้วเบิ่งแต่อีน่ะอ่อนอยู่เด้
อาติงติง
เบิ่ง มีข่าวดีได้สองสาวคนนี้พี่น้องเอ้ย
อย่ามาทางพี่อีกเลยอย่ามาพี่
อย่าไปอย่าไปหานาซา
อืม เดี๋ยวทางครับ
สบายดีเด้อพี่น้อง
คือมีไปว่ะ
พ่อกันว่าได้ว่าแต่เรื่องเงินนะพี่น้องเอ้ย คนมันหมานนะหมานยังหมานจักรจันทร์พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
หมานจักรจันทร์ก็เลยได้เงินบาทนี้พี่น้องเอ้ยประแพนจัดให้อีกแล้ว ให้ผู้ละหกสิบบาทพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณป้าแพน
ขอบคุณประแพนด้วย
ขอบคุณเวลาได้จากปลาแพนขอบคุณเวลาได้จากปลาแพน
ป้าแพนฝากให้ค่าติดจักรจันทร์
หรือจักรจันทร์
ได้ได้ไพ่บอกให้ติดได้น้อยก็ได้น้อยป้าแพนว่ะ
จบ
ได้น้อยก็ได้น้อย
ใช่
ได้หลายก็ได้หลาย
อืม
อยู่ในแปดสิบพันพี่น้องปันเงินผู้ละสี่สิบพันแต่ว่าเราบ่มีเงินน้อยก็เดี๋ยวจังสิแตกให้ใหม่ เอาให้เพิ่นนี่
อืม อ่าให้น้องอาชาก่อน
ถือ นาซาถือเนยน้อยก็ถือแต่จับแล้วเดี๋ยวไปล้างมือเด้อ
อ่า
นี่ได้แล
ไปหับมาเด้อป้าแพนเด้อขอบคุณป้าแพนหลายๆเด้
้ว อ่า เอาไว้เอาไว้เอาไว้ไม่ได้จะสิเปลี่ยนให้ดอก
อ ฝากเงิน มาให้
มานี่แหละไปไปล้างมือน้ำกันมานี่
น้องเนยกับน้องนัชชาคนละหกสิบบาท
เชิญไว้นี่ก่อน
เตรียมไว้นี้ก่อนมาค่ะ หึมาหาคือยิกแม่เจ็บแท้ลูกบ้าถูอยากบืนอยากไปเวลาสิไปไสหึสิไปทางไหนไปบ่นอนพี่น้องเอ้ยเอานอนก็ฮ้อนฮ้อนก็เลย
แถวคน หักเลยเลย
เอาลุกขึ้นมานั่ง
ตาม
มาหึนไงล่ะยิก
แม่น้ำกินข้าวเด้อน้องธันว่า
เลย
แถวต้นกล้วย
มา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 
แถวต้นกล้วย
อ้าว
กล้วยเหมือนกล้วย กล้วย
มาได้พี่น้องเด้อ
สบายดีสามรอบเลยนะคน
ว่าหนังมันสิแข็งเลยเนี่ย
กินข้าวเด้อปลาลุงถูกคนทึนยิกเลยเจ็บเจ็บ
แม่เสียนตัวปักหมอนะหมอเอาจะเอาออกแล้ว
แต่ว่าสิสัตว์ อืม
ปะลุงเสียนนะปักบักคำ
ปักขาเพิ่น
ปะลุงหูแล้วน้องลืม ก็ดิ
ยุงแม่เลยเจ็บเจ็บเจ็บ
อืม นังไปแค่ครับ
แคบดิ
อืม
ไปแคบบ่ดีบ่กิน
เอามันมีแค่
เนี่ย
ติงติงติผู้บ่หาอย่าคั่วใส่ขาวแล้วบ่ลูก ผู้ผู้โอ้ นั่งเบิ่ง
จมูกกินก็อยากครับ
บ่ได้บ่บ่ได้นะนี่นี่อะไรนี่ผ้านี่ ผ้านี่เนาะอ่ะนี่ ผ้าแดงๆ
ผาอะไรแดงๆอ่ะ
ตึงปุ๊ ตุ๊ติงตุ๊
เห็นหนังเบิ่งก็ยังไงล่ะ
อืม
เขาเหมือนหนังพอดาวเลยหลายกว่า
หืนแดง
บางทีเขาจะกินบะเบิดแต่เอาน้อย
หืน อืม
ขนาดซองบัว เอาซอง
อยากจะว่าผัดกะเพราโดนๆเดี๋ยวผัดให้
ใช่
ซื้อหมูมาแต่ตลาดบ้านนาปังพี่น้องไปตลาด
ไปเปิดกับไผ่
ไปผู้เดียว
ถ้าบุกขึ้นมาเห็นไหม
อืม ไปถึงหน้ากับบ่ได้ไปมา ถูก ความแห้งสิยกผ้านี่ได้เลย
อืม
โอ้โหแรงดีจังเลย อ่ะ
ผมว่าผมแห้งคุณ
อย่างุบนะฮะนะ
อืมฮือยิกแม่จนว่าเจ็บ
ขาอยู่โคง
ยุ่มจนว่าหนังสิไปนะเหมือนเนาะ
อืม มันแห้งเลยแบบนี้โอ้โหโอ้โหมันหืนเลย
ไม่เห็นอยู่ในนั้น นะ
อืม
นะงั้น
อืม
หาบ่เห็นนะ แล้วแม่ต้องติดคือไพ่คือแม่หนักบ่จัก
ไม่ได้คือ
คือไฟก็คือ ก็แต่ อย่าดื้อ
ปกติเป็นไปบ่ได้ หามาบังคาราบัด อ่ะ การสิยุ้มลูกเอายุ้ม
นี่น้องแม่นะ
กำลังขั้นแขว กำลังขั้นแขว
ทำว่าเห็นนั่นมาเห็นนี่อย่ามานั่งปัก
อืม
อืม มันจะหึ้นน่ะนะ
อืม ทำมาอีกทางนะ อ่ะ อ่ะ
นั่งก็กินบ่ได้เลย หยาบหยาบแล้ว
แข็ง หาใส่อีก
นั่งนัวๆกินกับเจียวปลาแดก
แซ่บเนาะ
อืม
มาหาพื้นมาลูกบ่ พื้นยังลูก ดีกว่ายุ่มไปทั่ว เป็นวัยของเขาบ่เนาะ
ต้องฝึกนิ้วมือ
อืม เนาะ
แม่บอกฟังไปกินมาเกือบไปน้ำได้ไง
ค่ะ
แล้วใครมาเฮ็ด ก่อนเป็นเพื่อนจ้ะ จะให้แบบว่า
ฝึกนิ้วมือบ่ฝึกใส่นิ้วมือบ่ลูกบ่
พริกเหม็นจังเม็ดดิ
ทั้งใส่นิ้วมือทั้งถีบทั้งยัน
อืมก็มึงอ่ะ อ่ะ
มาหามนะพูดได้มาหามนะ อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ อารมณ์ไม่ดีเพราะเธอไม่อยู่ด้วย
ถ้าคือกากินหมักผิด
ไผ
ใช่
ก็เก่งเลย เอายุ่มลูกยุ่มเอา
ถ้าบอกพริกเป็นหมานะให้บอกกากินเหรอ
ถ้าว่าขูดหนาเจะคล้าของก็จนบาด
มันจะพอได้กากิน
มันหึนนะ
แดงยาวๆเลย
อืม
อืม
นั่นกินพริกเบิ้งเลย
อย่าเบิดความสิได้
เบิ้ง พริกตอนนี้ใหญ่เป็นหมาจะกากินด้วย
น้องดำเหมือนพ่อเลยมี เอฟ ซี บอกว่าดำเหมือนพ่อ ดำเลยดี
ไม่ไม่ดำมันใดนะ
บ่ดำเป็นไดดอกสีสองสีดำแดงอ่ะดีสุดเลยเนาะ ผิวดำแดง
ลูกพ่อเนาะก็ดำเหมือนพ่อแต่ว่า
โอ้ยยังครบบ่ แดงไทย
ก็ลูกของพ่อก็ดำเหมือนพ่อ
มาเห่ามาเห่ามาเห่า นี่ยังลูก โทษยาย ไทยพยายามเนาะนี่มันแดงไทยวะ มันแดงไทยขึ้นมาตอนไหน คุกของยี่นั่นบอกคุกของหามด้วยมันแดงไทยคุกหรอบ่ ที่อยู่บนนี้ จริงจริงจิเอาอีกบ่เขาเบิ้ลข่าวพระเรา
ค่ะ
แต่เอาเอง แต่ก็รับผิดชอบด้วย กินให้หมด กินหมดหมดแล้วแขนคอไว้อยู่คืน
วาย ต้องต้องฉันกินให้เบิดสิ
อืม นั่นแหละ รับผิดชอบ
เสียงข่าวนะ
โลกก็ได้เบิ้ลข้าวเหนียวสิ
อืม
ข้าวเหนียวกำลัง
บอกกินเลยนะ เกินไปแล้ว
แข็งไปแล้วบ่
อืม ยับ
แล้วถ้าเอาข่าวอีกบ่ เอาข้าวอีกไหม
ไอ้บ้า
ไม่เอาหมดเลย
แม่น้ำล่ะ
ไม่น่าจะพอเลยพอแล้วมัน
มาจัน
ห้องอะไรไหม
หอนเนาะ หาคะแนนไปเขาไป
ท้องฟังกับพ่อ
เบิดแล้วพอดีพอดีเบิดบ่
เอาไปแล้ว
อืมไอ้เบิดแล้ว
ทำไมมันตกตรงนี้
กินยังไงก็กินน้ำกันเอาแค่นี้แหละ ที่โบราณมาเลยพี่
แม่เอ้ยแม่เนี่ยไปแบบดูกำลังเหม็นขัด
อึ๊บอ่ะ ไปละไปละ บ่ ไปครับไปละบ่
เอาเหรอ
เราไม่นะ
โอ้ แข็งปุ๊กเลย
ก็ได้มาพอ
ดูไปกินข้าวแล้วเลยถูกไหม บื้นสิไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน บื้นใส่กระติกนี่ อ่ะ อืม อืมเลยเตะเคยเต้นเลยฮ้อนบ่
ไปกินน้ำก็ได้เป็นน้ำ
ฮ้อนบ่ล่ะบ่ ร้อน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 เห็นบ่มาเนาะมันเหาะว่า ร้อนจริงๆ สู้ไปน้ำกันนะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ไซก็ฮ้อนคือกันนั่นแหละ
พอพังลากก็หอนพังไทยก็หอน
แม่ สี่สิบกว่าองศา อยู่เถียงนาก็เปิดแอร์ธรรมชาติ เด็กๆมาก็พออยู่ ก็พออยู่แต่ช่วงบ่ายๆตกค่ำมาก็พอ
มาค่อยอยู่เชียงให้นะ
แล้วจะเตี้ยงเราเลยเหรอบ่เหาะ
อยู่อยู่
เขามีแอร์ มาครับมา
อยู่น้ำพอจ้ะ
อยู่เชียงให้นะฮะจุ่มน้ำแพ้นะคะ
จุ่มน้ำแพง
เออทมแพเอาบ่
ถ้ากลุ่มแพ้
ทิ้งทิ้งจ้ะ
เอาไปใส่น้ำมาจุ่ม มาจุ่มน้ำรับเชื่อเลย
โอ้ยขวดำเลย มาลูกบ่แม่นว่าบ่เมื่อย เมื่อยคือกัน
ตอนนั้นนั้นก็ตื่นมา
กินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้
อาบน้ำจะเศร้าสาวคนเที่ยวอาบ
นี่นายก็พอเพิ่นอุ้มบัดนี้เปลี่ยนกันกินข้าว
ตั้งขึ้นกับเที่ยวอาบน้ำอยู่
ฮ้อนพี่น้อง
บ่ได้ก็เฮือนั่งลุดๆอยู่
ตอนต้องแก่เสือ
อะติงติงข้างในเอ้ยข้างในข้างอีแม่เอ้ย โอ้ยหอนแห้งหอนแห้ง
มีแอร์เด้สิโดดเข้าไปนอน เปิดจักสิบหกองศานะครับเนาะ
เบา
หนาวเลยเดี๋ยวนะครับเนาะ
จังเลยเบาหอนหลายพี่น้องสิรำคาญอย่าเบาหลายเด้อ
ฮ้อนพี่น้องโอ้ยฮ้อนเด้ ฮ้อนฮ้อนแห้ง
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้า สำบายดีขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องสำบายดี